มา บัดตอนนี้สุดตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องสิบท้ายสนามสุดๆเลยประเทศนี้ เมื่อกี้ผม พ่นยางมอนนี่สัญญาณหมดไหม ตัวนี้23,000ได้ผมทายให้ล่ะ23,000ตัวนี้ผมทายให้ล่ะครับ ไปท่องเที่ยวไปเบิ่งนี่ดิเอ๊ เดี๋ยว ตัวนี้23,000 23,000ผมถ่ายวิดีโอให้แล้วพี่น้องครับ งัว23,000แม่ลูกลูกแม่ ซ้ำนี่23,000เพิ่นให้22,000บ่จำบ่ผิดเนี่ย23,000พออยู่ มาเบิ่งตัวนี้ จักตัวอ้ายเด้อมื้อนี้ สามตัว เดี๋ยวย้อนแสง มาบัดตัวต่อไปพี่น้องครับแม่ลูกลูก อุ้ย งัวสาวมาเลยสามสาวเลยท้ายสนาม เอางัวสาวครับผม ถือแม่ตัวได้อ้ายมันราคาสำคัญบ่ ไล่มาเบิ่งอ้าย
แม่นี่3,500ครับ
13,500 บาท แม่สาวเนาะ แม่สาว13,500 บาท สูงเมตรเท่าไหร่เมตร40ได้อยู่ได้ตัวนี้เนาะ ครับผม ตัวต่อไปอ้ายตัวนี้
แม่นี่16,500ครับ
ตัวละ16,500 สอง
ตัวนี้15,000
15,000กับ16,000เนาะตัวกลาง16,000ตัวขอบ15,000มีสามสาวครับพี่น้องครับ อายุอะไรกันหน่อยเนาะ7-8 เดือนกว่าๆงัวทางไหนอ้ายนี่อยู่ ตะการเบอร์มาเลยเบอร์มาเลย
093ครับ
093
539
539
4506ครับ
4506มีสามตัว โทษพี่น้องครับ ผมขึ้นไลฟ์สดให้พี่น้องนะเบิ่งทั้งสองไลฟ์สดอีกทีหนึง
เดี๋ยวเพิ่นคู่บาทนั่นบ่
สามสาว ตัวนี้พอเลยคืออยู่ อุ้ยตัวนี้ จักบาทละพอแม่ลูกตัวนี้
15,500ครับ
เอา15,500
แม่ครับลูกแม่ครับ
โอ้ถ่ายสนามยางดีเนาะขี้ฝุ่นมาไงแหม
ครับ
ไปอยู่ข้างหน้าจะได้ขี้ฝุ่นกลุ่มโอ้ยโหยางมาทางหลังดีกว่า15,500แม่ลูกจักเดือนละพอ
นี่ละเดือนนี่ละ
เดือนเนาะ เอาต้นแม่เด้อพี่น้องครับ ถ้ากินลมแน่แม่เสียได้มึกรอดรอดใต้เนาะรอดรอดเอา15,500ครับขอเลขโทรศัพท์พอ
084ครับ
084
029
029
1327ครับ
1327งวดตะการ สว่างวีระวงศ์ครับทั่วเอาพี่น้องเด้อไปเลี้ยง โอ้ย ตายงัวอย่าตะกี้งัว หันหลังให้งัวไป ชุดนี้มันจะเป็นงัวสาวได้อยู่ไอ้งัวแม่ลูกลูกแม่มันอยู่ท้ายสนาม นี่ก็แม่นี่ก็แม่นี่ก็แม่งัวไอ้บ่ มา โอ้ท้ายสบายเลยพี่น้องอยู่ท้ายสนามบ่มีขี้ฝุ่นแหมเฮ้ยท้ายทั้งหน้าขี้ฝุ่นในกลุ่มเลยโคตรมีเท่าไหร่ไอ้
ปัญหา
13,000
13,000เด้อแม่ไทย ไทยกลางลูกแดง เพิ่นอยู่ข้างกันนี่แหละพี่น้องครับ13,000 แม่สาวแม่สาวอายุนี่ต้นนี้ก็ประมาณ5 เดือนกว่าๆแม่สาวอายุ5 เดือนกว่าๆแม่มีลูกมาแล้วตัวที่สองตัวนี้เด้อแม่เป็นงัวไทยกลางจอยๆเนี่ย เบอร์มาเบอร์มา
เบอร์ผมจำบ่ได้
จำบ่ได้เด้อครับตอนนี้ครับผม คุณที่นี่ หลังง่วงทั้งหลังง่วงเลี้ยงหลายอยู่ตัววะ
อย่าเหยียบดินดิล่ะ
แน่ ว่า ส่วนมากเพิ่นสิเขาไปอยู่นอนเขาไปอยู่ในศาลาตัวนั้นพี่น้องเพิ่นบ่ออกมาเนี่ยมันแดดแล้วเริ่มแดดแล้วเด้อนี่8 โมงปลายแล้วเด้อนี่ ตัวนี้พอแล้วเบิ่งงัวอยู่เว้ย อุ้ย โอ้ยอีนี่ตัวมันเตะขี้ฝุ่นใส่คนในกลุ่มอยู่นี่ มันเปิดเพลงไปบ่ได้พี่น้อง เขาจับเบิ่งหยังกันน่ะ เขาจับเบิ่งหยังกันน่ะเบิ่งไอ้จอนบ่เบิ่งหำมันบ่ เท่าใดพี่น้องเท่าใด ต่ออยู่ สิได้เป็นขายเลยถ้าพอ เท่าไรพอ นี่เปิดราคาเปิดเท่าไหร่29โอ้บักเทิกไงเลยเพิ่นซื้อแต่พอซื้อไปแล้วพอไปเลี้ยงหรือจังไดต่อ
ก็สิเอาไปต่อหั่นล่ะ
29,000เพิ่นซื้อพี่น้องครับ เป็นงามแท้เขาก็ซื้อตัวนี้ อุ้ย 29,000เพิ่นซื้อนะพี่น้อง ฮะ29,000เรียบร้อยตัวนี้ครับประมาณนี้พี่น้องครับ29,000อ้าวแม่เปรียว
แม่เปียวว่างามเนาะแม่สาว
แม่เปรียวแม่สาวสาวแก่เนาะ
ครับเปียว
เท่าใด
ราคา
16
ครับ
คันแก่ไปนี่ก็บ่มีลูกแล้วเอาเนื้อแล้วเนาะ
แม่ครับ
คันแก่ไปนี่ก็เอาเนื้อมันแล้ว16,000เลยแล้ว16,000โอ้แต่มันสูงเนาะ
สูงครับสูงยาว
สูงยาวนี่เปรียบพี่น้องเนื้อหลายเด้อตัวนี้เด้อ16,000เนาะ
มาจากที่น้ำตาลเขมราฐ
เออเอาเบอร์มาใส่ก่อน เบอร์ บ่มีอีกแล้ว จำบ่ได้อีกแล้ว
จำบ่ได้
เอาประมาณ16,000พี่น้องครับ
ครับครับ
บางนั้นมันไปไวพี่น้องเขาเปิดเพลงไหม ฮัลโหลมันเปิดเพลงมันสิเข้าไปในเครื่องมันเดี๋ยวมีปัญหาลิขสิทธิ์เพลงอีก ผมบ่เคยย่างมอดท้ายสนามพี่น้องมันมาฮอดท้ายสนามเลยเด้อ เออมอดผีบ่มีขี้ฝุ่นว่ะที่นี่ <coughs> นี่ก็แม่ลูกอีกเนาะ เท่าไรพอวะ เพิ่นเรียกตอนอยู่ เพิ่นตอนอยู่ มีจะโค้มพอไหมนี่ เพิ่นต่ออยู่เนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นให้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อันไหนก่อน
โค้มนี่เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ 24,000 เอามาตัวนี้ก่อนคนต่ออยู่ว่าท่านได้วนเพิ่นตัวเมื่อกี้24,000เอาตัวนี้ว่าท่านมีคนมาเบิ่งเอาตัวนี้25,000แม่ลูกลูกกับแม่ แม่ลูกลูกแม่รถกำลังออกแล้วพี่น้องครับ2 โมงปลายแล้วพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกแม่
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
25,000เอ้ย24,000 20,000เท่าไหร่ก็
25,000
25,000
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ลูกอายุประมาณจักเดือนล่ะ
ประมาณ3 เดือนนี่
3 เดือนก็ ประมาณนั้นหา3บ่เกิน4 เดือนเนาะ
อืม
20,000 25,000
25,000
ตัวนั้นเอาอ่ะ
ตอนนั้น 24,000
24,000 มาเอาเบอร์มาใส่ผมอ่านแล้วเบอร์มาเลย เบอร์เลขโทรศัพท์
096
096
043
043
1924
1924ไปคุยเราเพิ่นไปคุยเพิ่นเพิ่นเอิ้น มานกันบ่น่ะ
นั่นกัน
นั่นล่ะ24,000ตัวนี้พี่น้อง พ่อไปเลี้ยงเด้อง่วงใช้อ้ายลืมถาม ตะกรานพืชผล
เอาเลยพี่ โชคดีรูปเปอร์
โอ้ยจังได๋ยังอยู่วารินอยู่สุรินทร์จังได๋ยังติดหอดหมูแหม
โอ้ยอันตรายได้ตาย
ช่วยเลยงานนี่เฮ้ออ้าย หมู่บ้านผมไป เดี๋ยวเด้อ คอกเวียดครับก็ โอ้ยผู้หนึ่งว่างูน้อยหมาตัวนั้น คอกเวียดก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเด้อ คือว่ามันขึ้นรถบางส่วนแล้วเด้อ ควายมันได้หลายอยู่พี่น้องแต่มันต้นน้อยๆสังเกตบ่ เห็นบ่นี่ไปเวียดนี่ ยี่โต้จอยๆเว้ยเฮ้ย บอกแล้วมันหมดประเทศแล้วโต้นวลน่ะ เหลือแต่แบบนี้ครับ เหลือแต่แบบนี้เด้อครับนี่น้อยสิเด้อ บักใหญ่หมดล่ะ ใหญ่ๆหมดแล้วเหลือแต่โต้จอยๆสิ จอยๆนี่ก็ไปเวียดจอยๆ นี่ไปเวียดจอยๆ คือรถมาดลีว่า คือรถเต็มหมดแล้วครับบางส่วนเด้ นี่มันสวยเลยเด้นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกทั้งไอ้ ภาคกลางแล้วก็สิกลับบ้านเด้อทีนี้ มื้อนี้ ผมมาถ่ายคลิปควายไทยแลนด์มันก็บอกว่าควายมันขายดีอยู่เด้ล่ะ ที่เหลือในตลาดไม่เป็นควายถือว่าเขา เหลือเลือกกันนะ ไปเบิ่งคอกไทย เดินตามกันมา โอ้แน่นรถอยู่เด้อพี่น้องครับมื้อนี้
ขายกล้วยกับเห็ดเขียวเบอร์234มาเอาเงินนำเงินยิ่งอยู่หน้าคอก ผู้ขายงูขายกล้วยเด้อให้เห็ดเขียวเบอร์234มารับเงินหน้าคอกคนละนำเงินยิ่ง
โอ้หลายอยู่เด้อครับเด้อ นำมาไปดูคอกผักคอกบ้านเฮาเด้อประเทศนี้คอกภาคกลางส่งทางภาคกลางกันนะ หลายอยู่ โอ้ยแน่นอยู่เลย ไป คุณนะ แน่นอยู่พี่น้องครับได้หลายเติบอยู่ พี่ คอกอันนี้คอกผู้ใหญ่ นี่ ร้อยเนื้อคุณ
ขึ้นว่ากัน
เต็มลำเอาอย่างเลย นี่ก็เต็ม
ของมัน
ควาย
ที่เห็ด
นี่ก็เต็ม
10,500
ว้าย
ประมาณนี้ครับ
น้ำมาจากกินไปซื้อน้ำให้
นี่เตรียมขึ้นกันเหรอ โอ้ตัวใหญ่นั่นไปเลยเว้ยตัวนั้นนะจำมาได้นะ ผมทายแต่หัวคีบเล่นบอกใหญ่นั่นไปแล้วนะ
น้ำอยู่ไหนวะ
เอา ครับพี่น้องครับเจอกันใหม่ครับผม